สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า บรรยากาศวันนี้ตื่นมาก็บ่เห็นแสงแดดดอกพี่น้อง เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อยู่กับสายฝน มืดฝนอยู่เด้ เบิ่ง แล้วก็ลมวอยๆเย็นๆ จักหน่อยก็สงสัยฝนสิตกอีกอยู่ ฝนตกทุกวันตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว ส่วนใหญ่มันสิตกช่วงเที่ยงช่วงบ่าย มื้อนี้มาแต่บ่มีคนอยู่บ้าน เขาเจ้าไปงานเบิดไปงานศพ แล้วก็ไปงานแจกข้าวพร้อม ผู้ตายก็ตาย ผู้แจกก็แจก เลยบ่มีคนอยู่เนาะ มาแต่ว่าเห็นคุณยายอั่นสับหญ้าอยู่หน้าบ้านท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูคุณยาย
อืมมันลมมายังใส่
สวัสดีคุณยาย
มันบอกคือไม่ใช่เนาะสบายดี
เฮ็ดอีหยังเกาะ
มันลมมันทางเพื่อน
มันลมมันทางเปื้อน
บอกไม่ใช่เนาะ
ฝนตกดินกระบวมน้ำพี่น้องเหยียบมองได้ก็เละตุ้มเปะ เหยียบมองได้ก็ลม แถมก็รถก็ยังมาเที่ยว เข้าเที่ยวออกอีกจักรถผู้ใดแน่ นั่นแหละ มันลม มันบวมน้ำ เพราะฉะนั้นเจ้าอย่าไปหาซับหญ้า โอ้ นี่ หน้าบ้านที่มันหญ้าเกิดนี่ก็จงไว้ แต่ว่าถมที่เนาะ ถมปีนี้ว่างหน้าแล้ง
มันมันมา
แต่ว่าหญ้ามันเริ่มเกิดแล้วเด้
มาหึงโบราณ
นี่ แต่ว่าตรงนี้นะรถมันเที่ยวเข้าเที่ยวออกบ่อยเห็นบ่ มื้อเช้านี่ก็เห็นแต่ห้อยรถ ถอยเข้าถอยออกมาเลยเละตุ้มเปะ อีกอย่างกับคุณแม่ก็เห็นหญ้าบ่ได้เด้ซับ บอกว่าอย่าซับมันหน้าบ้านหลังบ้าน
เอายังใช้คำบ่มีหินมาใส่ฮะ
เบิ่งแน่ห้อยรถเนี่ย
ออกนี่ก็บ่ได้
รถก็คันบ่จำเป็นก็บ่ค่อยได้เอาออกไปไสเนาะ นอกจากจำเป็น อืม
ใช้
แต่ว่ารถมื้อนี้อยู่บ้านเด้ แต่ว่ารถเสาลอยเพิ่นพาไปงานศพ และอีกซุมแม่น้องเมยก็ไปงานแจกข้าว ช่วงนี้ก็คนตายบ่อยไปเอางัวผู้ใดมาไล่ๆนี่เหรองัวลุงเลินบ่โหอยู่มันเปื้อนมันเลอะเทอะเละเทะก็ยังพากันย่างห้อยงัวบาดที่นี่
เขามายัง
พี่น้องบาดที่นี่หน้าบ้านกับพากันมาเลี้ยงงัวจังว่ามีแต่ห้อยงัวอืมอืมฝนตกบ่ได้อึดน้ำกินมากินอยู่นี่ล่ะงัวลุงเลิน
ไปแก้วเอ้ย
คุณยายมาก็บ่ได้อยู่ดอกเลาะตามสวนสวนนั่นสวนนี่เบิ่งในต้นอันนี้หั้งก็ปลูกยังบ่ทันฮอดปีเด้ใหญ่ไวแท้เนาะแต่ว่าต้นอันนี้มันเป็นฮ่มเด้ฮ่มตลอดปีมันเป็นต้นไม้แบบว่าเป็นสั้นเป็นสั้นนะเคินต้นหูกวางซะบ่แม่ต้นหูกวางเนาะเบิ่งแน่
ตายแล้วจะที่จะทำยังไงเหรอ
อืม
ตายหน่อลง
นี่มันก็สิเป็นสั้นเป็นสั้นคล้ายๆคือต้นอันอิหยังต้นบารมีต้นแพรบารมีหยังถ้าต้นนี้มันใหญ่ก็สิได้ตัดต้นยอถิ่มเนาะอ่าต้นยอธรรมชาติเกิดเองมันบ่มีฮ่มก็เลยจงไว้เวลาอากาศร้อนๆแดดๆจังซี่พุ่มสตันก็จงไว้เวลาร้อนๆก็พอได้ไปนอนอยู่เปพอได้ห่มเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ต้นไม้ธรรมชาติพี่น้องรอบๆบ้านก็บ่ค่อยได้ปลูกต้นไม้หยังนี่ต้นกุงต้นบกต้นบกต้นกระโดนเด้นี่อันนี้ก็ต้นหว้าเป็นต้นไม้เกิดเองธรรมชาติแต่ว่าก็บ่ได้ตัดเนาะเอาไว้ยามแดดๆร้อนๆพอได้ส้นหน้าบ้านพี่น้องตอนนี้ไปไสก็ลำบากมันเละมันล่มเบิดเด้มันบวมน้ำเวลาย่างกับนี่เปื้อนเบิดน้ำก็กัดเท้าคุณยายไปสวนอีกแล้วเปื้อนไปไสก็ยากถนนก็เละตุ้มเปะท่านผู้ชมเบิ่งแน่เห็ดออกนี่ยายเป็นเห็ดดินท่านผู้ชมนี่เห็ดดินเด้นี่มื้อนั้นเห็นสี่ห้าดอกนี่ มันเน่าไปแล้ว ข้าวกำลังออกพี่น้องเห็นบ่ ยอดปลาล้อไปแหลอยู่ นี่ มันกำลังออกเนาะ ออกบ่ทันหลาย อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ท่าไม้ สั่งไม้เขาเจ้า สั่งไม้กับฝาข้าง สิแอมไม้เซอร่า ให้แม่น้องเมยสั่งอยู่ อุ้ย มะเขียบนี่มันแก่แล้วนี่ เก็บไปเทื่อละลูกสองลูก เครือหมักถั่วคุณยายนี่ก็โพดโพว่างาม อันนี้เป็นหมักถั่วแดงเด้พี่น้อง หมักถั่วแดงน้อยๆอ่ะ เม็ดน้อยๆยาวๆอ่ะ คุณยายมักปลูก เอาในถั่วใส่ข้าวต้มมัดน่ะนะ เม็ดมันหล่นมันเลยเกิดเต็มอยู่ ผักบุ้งก็ลามเครือลงน้ำเบิดแล้ว เบิ่งในยอดหมักถั่วเรานี่ ยอดหมักถั่วแดง อันนี้สิเป็นต้นถั่วแห่ อืม ปีนี้เป็นหมากเด้นี่ ต้นคามคุณยาย อันนี้เป็นต้นส้มเสียวพี่น้อง หมักแตงนะเบิดแล้ว มันเบิดฤดูมันแล้ว อันนี้มีแต่เครือมันเนี่ยมันลามนี่ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิรื้อ รื้อเครือมันเอาไปปลูกไร่นา เบิ่งในเครือผักบุ้งเนี่ย มันเกิดเองเด้ มันอยู่ในไร่นา เครือมัน คุณยายมากับบ่ได้อยู่ซื่อดอกอยู่แต่ในสวน แต่มื้อนี้บ่แดดพี่น้อง ลมอากาศเย็นๆ หมักแตงเบิดแล้ว เซาเป็นหมากแล้ว มีแต่ต้นกระเจี๊ยบเด้นี่ ป่ากระเจี๊ยบ
หกแต่อันเดียวแล้ว
เอาเม็ดมันมาหว่าน ซ้ำสิเกิด
เดี๋ยวยกน้ำนะ
คุณยายอย่าไปใกล้น้ำเลยเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวกิ่งตกตุ่มลงหัน
อืม
ต้นมะฮุ่งก็บ่ทรงสิได้กินดอก
เนาะ
อันนี้มีแต่ต้นกระเจี๊ยบ มึงเนี่ย
ข้ามกับว่าหมอ
มะฮุ่งนี่บ่ค่อยงามเอาขี้หมูน่ะมาใส่
ที่ขึ้นโพะคำบ่ง่าย
นี่มันตายไปแล้วกองจองแจงแจง
มันปากง่าย บ่งาม
อันนี้ก็มัน มันห้านาที มันบ่งามมะฮุ่งอ่ะ มันดินอันนี้มันบ่งามดิน หิน ดินเหนียวผสมหิน
ปะอยู่
นี่มันเนี่ย มันนี่งามโพดมันมักดินแบบนี้ มัน มะฮุ่งคุณยายบ่ส่งสิได้กินเด้ มันเหลืองไปแล้ว
อืม
ต้นมะละกอ
เป็นที่อะไรเลย เอ้ย หมดเขา มันเป็นเพี้ย มันก็ได้
เมืองในก่อนทำไม มีแต่ก่อนทำไมบ่งเด้ อันนี้แมคโครเขาเจ้าขุดออกแล้วเขาเจ้ามาฝังไว้ให้ แต่ว่าติดเด้
มันนี่แหละ
มีแต่มัน
งามแท้
กับกอหญ้า กบโตนลง
เท่เท่กู สีเขียว
โอ้ยอย่าไปหาลูกมันเถอะคุณยาย
แต่ว่ามันไม่มันเบิดยาออกไปจาก
ก่อคา
มันกินก็เชื่อ
หน่อไม้ก็ปลูกไว้ก็บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องเพราะว่า หน่อไม้น่ะหลายโพด
ขึ้นแนงไปเลยได้
หน่อไม้บง
มันโห
หน้าฝนน่ะบ่อึดหน่อไม้ มันขึ้นหมดแล้วมันสูงแล้ว คุณน่ะมีแต่แหนงหน่อหน่อไม้
แนงมันมีแล้ว
ท่านผู้ชม หน่อไม้นะบ่ได้อึดดอกยามนี่นะ นี่ หน่อไม้บงเนาะ ตระกูลตระกูลหน่อไม้อัน หน่อไม้บงหน่อไม้ไล่นี่เห็นบ่ หน่อมันเกิดนี่ เขาเจ้าฮักแกงซุมื้อ นี่แหนงก็มี นี่ อันนี้หน่อมันนี่มันขึ้นแล้วนี่ หน่อไม้บงนี่ หลาย แต่ก่อนทำไม ขึ้นสูงไปแล้วหน่อไม้
แมงพอดีแกะ
แกงแทบซุมื้อ
ถ้าหนึ่งวันก็เอาไปเสีย แล้วสิ ที่จะแมงพอดีแกะ
มันขึ้นสูงไปแล้วมึงเนี่ย
พอดีฮักเลย
ท่านผู้ชมหน่อไม้นี่
มันรีบไปแล้วหน่อย ละเราไม่จะแมงเหมือนกัน
บ่จักกอหน่อไม้บ่จักต้นม่วง
อืม เป็นยังออกหน่ออยู่
ยังมีหน่ออยู่อุ้ยหน่อมัน
เป็นเพื่อน
บ่ได้อึดหน่อไม้ท่านผู้ชม เนี่ย หน่อไม้แล้วนี่
เนี่ยที่เนี่ย
อุ้ยกบตัวบักใหญ่
คือน้ำเนี่ย
โดดลงน้ำ
นี่ละนี่ละ
มีแต่กอหน่อไม้คันสะ เบิ่งแน่นี่ ผุนหน่อมัน ขึ้นสูงไปแล้ว เบิ่งแน่เขาเจ้า มาเอาหน่อไม้กองกองอยู่ นี่แหนงมัน บ่ได้กิน มีแต่เครือมันนี่พี่น้องนี่ เครือมัน เครือผักบุ้ง มักถั่วก็ปลูกอยู่นี่
เครือปี
บ่ค่อยขึ้น
เครือเดียว
ผักบุ้ง
งาม
ผักเกษตร
เนาะห้าอย่างนี่
อุ้ยยอดมันนี่ก็งามงาม เขาเจ้าอันมาคอน เก็บเป็นหนึ่งกินเด้
ยอดมันนี่เขานี่มันหวาน โอ้เครื่องเครือขึ้นเกี่ยวเทมอยู่ขนาด
ซับทิมรถเครื่องมักถั่วน่ะหลายโพด ผักบุ้ง เบิ่งแนนมาขึ้นอันต้นอัน อันนี้นะ ต้นดอกแคนี่ บ่จักข่าบ่จักสารพัดปลูกทุกอย่าง อืม ต้นมะม่วงค่อยเอามาปลูกไว้ ซื้อมาต้นละสามแสนพู้นเด้พี่น้อง จักมะม่วงหยัง ม่วงสีม่วงๆอะ แต่ว่าปีหน้าคือสิเป็นดอก เป็นหมากอยู่
อยู่จนห่ม เอาขี้เลื่อยมาแดกลง แดกเน่า
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณเบิดสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจ มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว สงสัยฝนสิตกอีกแล้ว ไปแล้วพี่น้องสบายดี อุ้ยแม่อิหยังโตดลงนั่นนะ อุ้ยเป็ด เบิ่งแน่ บรรยากาศดีดี มืดฝนแล้วก็ลมพร้อมเด้